ใหม่ครับผม
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงคิดอะไรสมหวังสมปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ
เจริญรุ่งเรืองรวยรวยเจอคนที่ดีแล้วก็รักเรานะครับ มีความสุขมากๆครับ
你好，我是เบลล่ารานี มามื้อกลางวันของเราวันนี้มี food support มาค่ะ ก็จะมีแบบก๋วยเตี๋ยว มีข้าว มีพิซซ่า มีน้ำอะไรอย่างนี้ มีไอติมมาให้กับแฟนคลับนะคะ ก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆที่ส่ง food truck มาในวันสุดท้ายของภูฏานค่ะ
ผมว่าจริงๆแล้วมันก็เกิดจากเหตุที่เราทำจริงๆว่า ทุกอย่างมันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกถ้าเรา ก็มีบ้าง มันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ
มันจะเป็น
มันไปเองอ่ะมันเป็นเช่นนั้นอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้น
เราเป็นคนเชื่อเรื่องแบบเนื้อคู่ป่ะ
พรหมลิขิต
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
เชื่อว่ามี
อันนี้คือคิดว่า
ครับ
ไม่คิดหรอกเป็นอย่างนั้นแน่นอน
<laughs>